ใครจะได้เข้าชิง พรีวิวก่อนเกมสเปนเจอฝรั่งเศส คู่นี้ก็จะแข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ เวลาตีสอง แต่ในตารางเนี่ยมันจะขึ้นไปวันที่ สิบ นะครับ อ่ะเรามาเริ่มพรีวิวคู่นี้กันเลยครับ ส่วนฟันธงสกอร์ก็รอท้ายคลิปนะครับอ่ะคู่นี้นะครับสเปนเจอฝรั่งเศสหากพูดถึงชื่อชั้นใหญ่พอๆกันครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงฟอร์มในรายการนี้นะครับสเปนดีกว่าเยอะครับฟอร์มตั้งแต่นัดแรกจนถึงตอนนี้คือชนะรวดครับและยิงได้ถึง สิบเอ็ด ลูกเสียแค่ สอง ประตูส่วนฝรั่งเศสลุ่มๆดอนๆจริงๆครับชนะ สอง เสมอ สาม และยิงได้แค่ สาม ลูกครับแล้วแบบคู่แข่งทำเข้าประตูตัวเองไปแล้ว สอง ลูกอีกลูกหนึ่งยิงได้จากจุดโทษถือว่าฝืดมากๆเลยนะครับสำหรับกองหน้าฝรั่งเศสในรายการนี้แต่เกมรับของพวกเขาก็แน่นมากๆเลยนะครับเสียแค่ประตูเดียวและเสียจากจุดโทษด้วยโอ้นั่นแหละครับก็ต้องชื่นชมเกมรับของพวกเขาจริงๆนอกจากนี้กลางของพวกเขาก็ยังดีอีกนะครับฝรั่งเศสกองเต้เนี่ยคอยเก็บกวาดให้หมดเลยยังมีคามาเวนกาชูอาเมนี่ราบิโอนนะคือฝรั่งเศสเนี่ยเกมรับแน่นครับเสียประตูยากมากกองกลางคอยเก็บกวาดได้หมดเลยสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะด้วยขาดแค่กองหน้าครับที่ยังหาฟอร์มของตัวเองไม่เจอคือถ้าฟอร์มกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยโหฟอร์มจะโหดมากๆเลยครับโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้เนาะตั้งแต่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่จมูกไปก็เหมือนจะฟอร์มหลุดเลยนะครับอาจจะยังไม่ชินกับหน้ากากด้วยแหละครับเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะอาจจะเริ่มปรับตัวกับหน้ากากได้แล้วก็รอดูครับว่านัดเจอสเปนเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดฟอร์มกลับมาเนี่ยบอกเลยครับบันเทิงส่วนฝั่งสเปนดูดีกว่าชัดเจนครับทั้งแผงเลยไม่ว่าจะเกมรับกลางและหน้าลงตัวมากๆครับเกมรับแน่นเสียประตูยากกองกลางคุมจังหวะเกมคลองบอลจ่ายบอลแทงทะลุช่องหรือยิงไกลได้หมดเลยส่วนหน้าปีกทั้งสองข้างมีความเร็วความคล่องตัวโยนบอลได้จ่ายบอลดีแล้วก็ยิงยิงได้ด้วยก็ถือว่าครบเครื่องมากๆเลยครับสเปนชุดนี้คือมีทั้งกระทิงหนุ่มและกระทิงรุ่นเก่าผสมกันมาได้แบบลงตัวสุดๆแต่ถ้าว่ากว่าที่พวกเขาจะผ่านเยอรมันมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนาะทำให้พวกเขาต้องสังเวยหลายแข้งอยู่ซึ่งมันก็น่าจะส่งผลต่อเกมนี้พอสมควรนะครับคนแรกครับเปดรี้นะครับได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมเลยโดนโทนี่โครสเข้าหนักไปเนาะน่าจะกลับมาได้ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนู่นเลยครับซึ่งในตำแหน่งของเปดรี้ก็น่าจะใช้โอโมทดแทนไปนะครับเกมที่เจอเยอรมันก็ผลงานดีมากๆยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งถัดมาครับอีกคนนึงก็คือฟาเบียงลุยส์นะครับฟอร์มกำลังดีมากๆเลยแต่ก็มีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะครับรอลุ้นว่าจะกลับมาทันไหมเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีนักเตะถูกแบนอีกคนแรกครับแดเนียลคาปาเคานะครับโดนใบแดงจากการที่ไปฉุดกระชากจาเบลมูเซียล่านะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะที่ใบเหลืองครบแล้วนะครับแล้วก็ถูกแบนก็คือเลโนมองแล้วก็มีอัลฟาโรโมราตานะครับซึ่งนักเตะที่จะมาทดแทนนักเตะเหล่านี้ก็มีนะครับอ่ะตำแหน่งของแดเนียลคาปาเคาก็น่าจะใช้เคซุสนาบัสลงมาประจำตำแหน่งแทนนะครับและอีกหนึ่งตัวเลือกก็คืออาเลฮันโดกริมิโดนะครับถัดมาครับตำแหน่งของเลโนมองที่ขาดหายไปก็น่าจะใช้นาโชเฟร์นันเดสลงมาประจำตำแหน่งแทนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่ประสบการณ์สูงเหมือนกันส่วนในตำแหน่งของอัลฟาโรโมราตาก็น่าจะใช้โคเซลูนะครับลงไป ประจำตำแหน่งแทนนั่นแหละครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สเปนต้องมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเนาะและน่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับพวกเขาในการเจอกับฝรั่งเศสเพราะว่ากำลังหลักก็ขาดไปหลายคนอยู่เนาะโดนฤทธิ์ของแอนโทนีเทเลอร์ไปก็ยวบลงไปเยอะอยู่ส่วนฝั่งฝรั่งเศสกลับกันเลยครับพวกเขาจะได้ราบิโอนกลับมาจากการพ้นโทษแบนนะครับทำให้เกมนี้ดูโดยรวมเนี่ยฝรั่งเศสดูดีกว่าครับก็จะจัดนักเตะได้แบบ full option มากกว่านะครับส่วนฝั่งสเปนอาจจะจัดทีมได้แบบไม่เต็มที่สักเท่าไหร่เนาะแต่ผมว่าพวกเขาน่าจะสามารถ adapt ได้อยู่นะแล้วก็พึ่งความลื่นไหลของเกมระบบของทีมอ่ะการต่อบอลการครองเกมและปีกสองข้างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับลามินยามาลกับนิโก้วิลเลียมก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้เล่นงานฝรั่งเศสนั่นแหละครับก็พึ่งระบบของทีมพึ่งความเป็นทีมเวิร์กเนาะสู้ๆสเปนส่วนฝั่งฝรั่งเศสก็ใช้เกมรับที่แข็งแกร่งเหนียวแน่นของพวกเขานะครับอ่ะรับแน่นๆแล้วรอจังหวะสวนกลับโดยใช้ความเร็วโดยเฉพาะบัปเป้ครับมีความเร็วอยู่แล้วจุดนี้น่าจะเล่นงานสเปนได้เยอะอยู่นะหรือไม่ก็สร้างเกมขึ้นมาก็ได้นะครับกลางก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับฝรั่งเศสดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกนะส่วนฝั่งสเปนก็น่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับพวกเขามากๆเลยนะครับแล้วดู head to head ครับคือแบบเท่ากันเลยอ่ะฝั่งสเปนชนะสามฝั่งฝรั่งเศสก็ชนะสามเหมือนกันและเสมอกันหนึ่งโอ้โหกินกันไม่ลงจริงๆครับอ่ะฟันธงครับเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนผมค่อนข้างชอบเกมของสเปนนะก็เลยจะให้สเปนเนี่ยชนะไปแล้วกัน สองศูนย์ หรือถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็เสมอกันเตะจุดโทษและถ้าออกมาแบบนั้นก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเพราะโดนจุดโทษมันออกหน้าไหนก็ได้ครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้สกอร์จะออกมาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหลังเกมนะครับเจอกัน